บ่ว่า
ธรรมชาติบ้านเรา
บ่ว่าเด้อคนเอาเด้อ
งามหลาย
โอ้งามขนาดพี่น้อง
เนาะขี้ฝุ่นงามงามพี่น้องเบิ่งแน่ พี่น้องก็เห็นขี้ฝุ่นบ่จ้า
ปุ๋ยคอกปุ๋ยธรรมชาติจ้ะพี่น้อง เอาไปใส่พืชผักเราเนาะ เอาไปใส่ข้าวโพดจ้ะ ปุ๋ยธรรมชาติ
ใส่พืชผักสวนครัวพี่น้อง จ้าสวัสดีจ้าแม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel จ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องหอมสิพาพี่น้องไปเอาขี้ฝุ่นมาใส่ผักเนาะพี่น้องเนาะเป็นลมๆเด้พี่น้องมื้อนี้เป็นลมๆแดดอยู่หั่นลมๆจ้ะพี่น้อง ไปพี่น้องไปเอาอันได้กระสอบ3กระสอบ อันว่าสิไปเอาขี้ฝุ่นนะพี่น้องมาใส่ผักใส่หยังอยู่อัน สิไปขอเขาเจ้าดอกขอน้องรักน้องรักมีงัวพ่อแม่น้องหอมงัวขายเบิดแล้วหั่นนะมันเมื่อยเวียก ตะกี้งัวหลายเด้แม่น้องหอม4-5ตัวมีตัวใหญ่ๆ บ่มีไผเฮ็ดนำเมื่อยก็เลยขายก็สิไปขอน้องรักบาดนี้พี่น้องเถียงน้องรักอยู่เทิงพู้นล่ะใกล้ๆกันบ่เป็นพี่น้องกันนะจ้ะบ่อยู่ไกลกัน สตาร์ทรถได้บ่พี่น้องบาดนี้ รถไปแฮงสตาร์ทนี่ยาก พี่น้องไปกับรถคู่ใจพี่น้องมาตามมาเด้อ พี่น้องปะ เดี๋ยวขี้ฝุ่นขี้งัว อยู่คอกน้องรัก มาใส่อัน ต้นหมอกต้นไม้จ้า ทางนี่ทาง เก็บเห็ดในตะกล่องเนาะทางเดียวกัน
สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่นจ้าทางไปเก็บเห็ดจ้าบ้านสาวรัก
ไปเก็บเห็ดไปหาหน่อไม้เนาะ
แม่นจ้า
มาทางนี้แหละพี่น้อง
กะทาง ไปหาอยู่หากินเราเนาะจ้าพี่น้อง
ทางแดด แม่
เถียงน้องรักก็อยู่บ่ไกลจ้า เพราะว่าเที่ยวไปกินข้าวกินส้มตำนำกันเรื่อยอยู่เนาะ
จ้าเพิ่นมีงัวตัวน้องรักเพิ่นมีงัวเพิ่นมีคอกงัวก็เลยมาขอกินน้ำเพิ่น บ่ไกลกันเป็นพี่น้องกันนะพี่น้องญาติพี่น้องกัน โอ้น้องรักเป็นเขาคือกันนี่พี่น้องเห็นบ่เนาะตากล้อง น้องรักเพิ่นเฮ็ดเขาอยู่เด้นั่นน่ะ
โอ้บังเลยจ้ะ พาพี่น้องขี่รถเลาะเล่นก่อนนะจ้า เบิ่งวิวไปข้างๆนำกันก่อนจ้าบ่ไกลดอกจ้านี่ฮอดแล้ว ฮอดเรือนสาวรักแล้วจ้าน้องรักแล้วจ้า มาเอาขี้ฝุ่น ไปใส่ผักแม่น้องข้าวหอมนั่นล่ะจ้า ถึงจุดหมายฮอดเรือนเพิ่นแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิเข้าไปขอเพิ่นเนาะจ้า พู้นคอกงัวแม่นคอกงัวตัวนี้บ่รึแม่น้องข้าวหอม
ว่าเอา รถไป แม่นๆเอารถไปไว้พุ่นรถมันยังบ่ได้อันนี้ไกลตากล้องข้อยว่า
ไว้ไส
นี่แหล้วใกล้ๆกันนี่แหล้ว
บ่ อ๋อ นี่ล่ะจ้ะคอกงัว
เออ แค่นี้ละ
เดี๋ยวไปขอเพิ่นก่อนนะจ้าพี่น้อง
ถอยรถใหม่บัดนั้น
เดี๋ยวไปขอเพิ่นว่าสาวรักอยู่เรือนบ่เนาะ
ข้อยเอา พี่น้อง มาเอาอั่น ขี้ฝุ่นนำน้องรัก บ่ได้มาเอาซื่อๆเดะ แม่น้องหอมเฮ็ดถั่วงอกออร์แกนิกจ้าเอาถั่วงอกมาแลกขี้ฝุ่นนำเพิ่น <laughs> จักเพิ่นสิให้จักกระสอบบุนี้เอามาหลายกระสอบอยู่แล้วแต่เพิ่นสิให้ ส่งมอบ
ถั่วงอก ถั่วงอกออร์แกนิกที่
ถั่วงอกออร์แกนิกจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็เอาเด้อหน่อยนี่เด้อข้างล่างอันนั้นไป
นี่ถั่วงอก นี่
แม่น้องข้าวหอมก็ได้เฮ็ดอยู่นะจ้ะ
แม่นบัดนี้ก็สิไปเอาอันขี้ฝุ่นอยู่เดะบัดได้บัดในคอกได้บาดนี่ กระจกอยู่ไสน้อน้องรักกระจกเจ้าอยู่ไสน้อจกอยู่ข้างในพูนบ่
เดี๋ยวกระจกอยู่หั้นแม่น้องข้าวหอม เดี๋ยวนี้กระจกเห็นแล้ว
โอ้
กระจกก็คือจอบเด้อจ้าพี่น้อง
แม่น
จอบเนาะภาษากลาง แต่ว่าภาษาอีสานบ้านเราก็เอิ้นกระจกนั่นล่ะจ้าพี่น้อง
ให้แน่งัวบ่อยู่เฮาฟ้าวเอาคันงัวอยู่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ
<laughs> อัน คอกงัวแบบ สมัยแต่กี้เลยเนาะ สมัยแบบเรายังน้อยพี่น้อง
โอ้ยน้องรักสิให้จักสอบน้อพอสองสอบอยู่บ่น้อ
ตากล้องก็บ่ได้มาสัมผัสคอกงัว แบบบ้านบ้านเราจั่งซี้
โอ้นี่เด้อันแนวตักเพิ่นนี่ก็ได้เพิ่นก็สิเอาไป
โอ๊ยได้เข้าทางพี้ก็ได้นี่แม่น้องข้าวหอม จั่งบ่ได้ลอด เดี๋ยวพาพี่น้องมาทางพี้ บ่ได้มีหยังหลายจ้ะพี่น้องพา มาอั่นเอาฝุ่นฝุ่นธรรมชาติเนาะ ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเรา ไปใส่ผัก บรรยากาศ สมัยดั้งเดิมเนาะจ้ะ สมัยเรายังน้อยเนาะ ก็อย่าว่ากันเด้อจ้าว่าสกปรกหรืออิหยังคอกงัวคอกควายก็จั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะ
มาเผื่อไว้
ขี้งัวขี้ควาย
เผื่อบ่ให้อยู่บ่สามสอบเอามาเผื่อไว้ มีรุ่นน้ำเหี่ยวเขาหลายๆพี่น้อง
ฝุ่นธรรมชาติเดะจ้ะใส่พงใส่ผักนี่งามขนาดเดะนี่ ธรรมชาตินี่จ้ะ
โอ้ยขี้ฝุ่นงามหลายพี่น้องเอ้ยขี้ฝุ่นงามหลาย
เนาะ แบบ งามขนาดเป็นตา ใส่พวกต้นหอมผักชี ผักชีลาวจั่งซี้
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ข้อยก็สิไปใส่ต้นหมอกต้นไม้ข่อยแหละพี่น้องข่อยสิเอาหม้องนี้ล่ะพวมเจ้าของมันบ่อยู่ อยู่แต่น้องรักน้องปานบ่อยู่ข่อยสิเลือกเอาแต่หม้องมันงามๆ
<laughs> สบัวเราก็สิเอาผักอยู่นี่แม่นบ่ไปเอ้ยเอาปุ๋ยอยู่นี่แม่นบ่ใส่ผัก
ของเรา
เอาของเราก็มีต่างหากบ่ งัวจักโตนี่หลัก
สาม
สาม
ตัว ขี้ฝุ่นงามหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ โอ้ยยามนั้นก็อันบ่ได้เอาซื่อๆดอกก็สิมีลำข้าวโพดมาแลกอยู่ มีลำข้าวโพดมาให้คืนอยู่เด้อคันว่าก็ได้
ปุ๋ยธรรมชาติบ้านเรา
บ่ว่า บ่ว่าเด้อคนเอาเด้อ งามหลาย
โอ้งามขนาดพี่น้อง
เนาะขี้ฝุ่นงามงามพี่น้องเบิ่งแน่ พี่น้องก็เห็นขี้ฝุ่นบ่จ้า ทางอื่นก็เห็นขี้ฝุ่นขี้งัวบ่
ใส่ปุ๋ยธรรมชาติเด้เราพี่น้อง
แม่น โอ้ย
สิเต็มกระสอบแล้วจ้ะพี่น้องกองนี่ พอแค่นั้นบ่สอบนี่แม่น้องข้าวหอม
เดี๋ยวเอาสอบนี้ต่อ
เฮามาจักสอบฮึมื้อนี้
เอามาสาม ขอน้ำพันสามศอก
งามๆเลยจ้ะ
แล้วเพิ่นสิให้พ่อสามบ่หันเอามาสาม
<laughs> เอาถั่วงอกออร์แกนิกเฮามาแลกนะจ้ะพี่น้อง
เอามาแลก ยามนั้นแม่น้องข้าวหอมปลูกข้าวโพดนะจ้ะปลูกแล้วแล้วลำมันก็สิเอามาให้เขา ลำข้าวโพดก็สิเอามาให้งัวจ้ะ
เอามาให้งัวนะจ้ะ
แม่นก็มาให้เพิ่นนำ
ถ่ายทอดวิถีชีวิตชาวบ้านชาวไร่ชาวนา ให้พี่น้องได้เบิ่งนะจ้ะมาเอาขี้ฝุ่นเนาะ
ว่าเฮาอยู่จั่งใดกินอยู่แบบใด ออกทางไหนล่ะเฮาออกทางนี้บ่
ออกทางนี้ก็ได้นี่สอดออกปองเออออกปอง
นี่ก็ได้เนาะ
แข้งออกปองเด้
ปุ๋ยธรรมชาติเอาไปโรยใส่ผักเนาะจ้ะ
ตอนแม่น้องหอมอันปลูกข้าวโพดก็ต้องเอารองพื้นซะเกินเด้นี่ เอารองพื้น ซะเกินจึงปลูก
กระสอบที่สองจ้ะเดี๋ยวก็เต็ม
มาสามศอกอยู่เด้เดี๋ยวแต่ว่าพอเขาสิเอาไป จังซี่ซะเกินขอยย่านเขาออกบ่ได้
อ๋อ กิ่งออกไป
ได้บ่น้องรักได้บ่ ได้อยู่เว้ยเออ
มันสิบ่หนักปานใดแม่นบ่แม่นางข้าวหอม
อีกสอบหนึงเด้อ ขอสามสอบเด้อบอกน้องปานเด้อ ตักเอาตักเอาเลย
ขวยใหญ่ๆขวยนั่นเป็นตา ยามนั้นไปขวยจูจี้เนาะขวยใหญ่ๆน่ะจ้ะพี่น้อง
สอบอันอยู่เนี่ยอันไม่เนี่ยนะ
ปุ๋ยธรรมชาติจากวัวจากควายคอกวัวคอกควายเราจ้ะพี่น้อง งามขนาดเดะนี่เนาะเอาไปโรยผัก ไปหว่านใส่ผักน่ะจ้ะ
พวกของอันบ่าวแปงนี่เอาเรื่อยนะ
<laughs>
ของบ่าวแปงอยู่ใกล้นี่เอาเรื่อย
มื้อนี้เลยเปลี่ยนบรรยากาศ
เออเปลี่ยนมาเอาของสาวรักมั่ง
ตรงนี้ก็เอาได้เพราะมันก็แห้งแล้ว
อืม
มันอยู่ในสองหม่องมันอยู่สองหม่อง
ถ้าเบิ่งลำข้าวโพดยามนั้นได้แฮงสิเป็นตาสะอ่อนก็สิเป็นงัวสิแซ่บ
เนาะลำข้าวโพดอ่อนๆ
เออลำข้าวโพด ก็สิตัดไว้นี่เขาไปเอาละยามนั้น
ปุ๋ยคอกปุ๋ยธรรมชาติจ้ะพี่น้อง เอาไปใส่พืชผักเราเนาะ เอาไปใส่ข้าวโพดจ้ะ ปุ๋ยธรรมชาติ
ใส่พืชผักสวนครัวพี่น้อง กระสอบเขาก็สิเป็นหูจักหน่อยเด้อตัวนี้ เพราะว่า
มันแห้งดีเนาะ
อืม จบ
นี่คันมันช่วงหน้าฝนมันจะเปียกช่วงนี้มันจะแห้งดีอยู่
เนาะ แบบว่าเอาไปหว่านโรยใส่ผักเนาะ
แม่นกำโลโลเลย
โอ้ยยิ่งถ้าเป็นอั่น ผักชีลาวนะ ผักชีลาวอั่นผักบัวเนาะ ต้นหอมน่ะนะจ้ะพี่น้อง หรือไม่ก็ผักชีหอมจั่งซี้ผักบุ้งน้อยๆต้นน้อยๆนั่นนะแฮ่งโอ้ยไปโรยแบบ ขึ้นงามดีขนาดจ้ะพี่น้องนี่เพราะว่า ปุ๋ยเพิ่นแห้งนำหั้นนะ อู้กระสอบนี่ยาวเว้ยแม่น้องข้าวหอมได้หลายเว้ย <laughs> กระสอบนี้ <laughs> ได้เปรียบจ้ะพี่น้อง ข้างล่างนี่ก็เป็นปุ๋ยเบิดเนาะ
ปุ๋ยเบิด
หนาๆนี่พี่น้องที่เราเหยียบนี่ก็เป็นปุ๋ย
เป็นแต่ว่ามันเป็น เหมือนก็เลย
มันหนามัน
เบิดเดะ
มันซ้อนกันอยู่มัน
เหยียบ
บ่แม่นขี้ดินเดะจ้ะ
ไอ้นี่มันเหยียบมันก็เลยเป็นแน่นๆมันแน่นมันจะกลนยาก
แม่นมันหนา
ต้องขูดเอาทั้งนั้นน่ะ
แล้ว อ๋อ แล้วเวลาเราเฮ็ดนาเราได้เอามาขุดไปบ่
แม่นขุดลงจนหมด
เขาก็ขุดจังสิเขาก็ขุดจังสิยามน่ะ
เนี่ยมันจะเป็นอันนี้ไปเลยน่ะเนี่ย
ขี้งัวเบิดเด้นี่ข้างล่างนี่
อ๋อ
อันนี้มันจะข้างบนมันจะผสมแกบแน่มันจะมีแกบ
อ๋อ
แต่ข้างล่างจะเป็นแน่นไปเลยมันจะไม่มีแกบเลย
แต่ว่าอั่น พวกโตก็เอาไปใส่ข้าวบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ
ลงไปให้หน้า
อ๋อเราแก่ฝุ่นยามเราสิลงนาเดะเนาะ จ้ะพี่น้องนี่ล่ะก็คือวิถีชีวิตของอั่นชาวชนบทชาวนาเราเนาะขี้ฝุ่นที่แม่น้องข้าวหอมมาเอา
มึงเนี่ย
ก็ยามสิลงนาช่วงเดือนสี่เดือนห้าแม่นบ่รึแม่น้องข้าวหอม
แม่น
เพิ่นก็มาขุดเอาจั่งซี้ล่ะจ้ะใส่รถอีแต๊กแล้วก็ไป
ไปใส่ ให้นาทุกคนก็ไปใส่สวนยาง ผู้ใดมีสวนยาง
จ้ะ ใส่รถอีแต๊ก เอาไปวางไว้เนาะไปยายนำอั่นไร่นาน่ะจ้ะเป็นกองเป็นกองไว้ ได้บักหลายหนึ่งเดะนี่บักงามหนึ่งนี่จ้ะปุ๋ยคอก นี่จ้ะ เดี๋ยวตากล้องออกไปทางพี้ก่อนซั้นจ้ะ เดี๋ยวให้แม่น้องข้าวหอมกับสาวรักช่วยกันนั่น เอาไปใส่รถอั่นเปิดประทุนรถคู่ใจเราเนาะจ้ะ ชีวิตความเป็นอยู่วิถีชีวิตของอั่นชาวชนบทเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็อยู่นาพวกสาวรักน้องรักนี่เพิ่นก็อยู่นาเลยเด้อจ้ะเนาะเฮ็ดบ้านอยู่นานอนอยู่นาเลยจ้ะพี่น้อง แม่น้องข้าวหอมกับตากล้องนอนอยู่บ้านอยู่จ้ะแต่ว่าก็พากันมานาคุมื้อ
เหยียบใส่ยางเธอได้เลยเนาะ
ไปแล้วมาไปยังไปมาแล้ว
บ่
ทางไหน
ไปถึงเนาะ
ไป มาอีกแล้วมาอีก
นี่สอบนี่
โอ้
โอ้ไหลๆ สอบนี่เลยได้หลายสูงขนาด บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวอั่น ตากล้องจั่งสิเอามือจับเอาไปนำตอนเราขี่เมือนะจ้ะ บ่หรือว่าต้องซ้อน ข้างหลังแม่น้องข้าวหอมหรือว่านั่งข้าง
จะนั่งอยู่ได้ตะกล่อง
ได้อยู่ได้อยู่
นั่งไหนบ่นี่
ถ้าซั่นก็เฮาก็ลาพี่น้องไปเลยเนาะซั่นแม่น้องข้าวหอมเนาะ
จ้า
คลิปนี้
กะแม่น้องข้าวหอมก็สิลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าเด้อ อัน
โอ้ย้อนแสงไว้พี่น้องมืดขนาด
ฝาก มืดบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel นี้เด้อจ้าแม่น้องข้าวหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนคือเก่าพี่น้องลาไปก่อนพร้อมกับขี้ฝุ่นคอกงัวน้องหลัก สวัสดีจ้าลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สตาร์ทรถก่อน
สวัสดีจ้าพี่น้อง
อุ้ยเดี๋ยวมันตัวใหญ่เลย
รถข่อยก็สตาร์ทยากๆเลยพี่น้องเอ๋ย
เดี๋ยว
มีฮอดแหลวบ่อู้เออว่าแหลวตัวใหญ่
ขนาดคนอยู่นี่ได้ดิ
ได้แล้วก็เมื่อพี่น้องได้แล้วก็เมื่อ ไปก็น้องรักไปก่อน
สาวรักเพิ่นตบแหลวจ้ะพี่น้องแหลวอยู่เทิงฟ้าพู้นแหลวหรือเหยี่ยวเนาะภาษากลางเพิ่นเอิ้นเหยี่ยวเนาะ
แม่น เอาวนไกลหน่อย
ยามนี้มาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะพี่น้อง ลากันอีกรอบเนาะ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวแม่น้องข้าวหอมไปก่อนตากล้องสิบ่ทันนะจ้า